เป็นไงไปทำงานอยู่ชลบุรี
ทำงานดูชลบุรีก็ ทำนั่นแหละครับ ผมว่าอยากก็กินนะครับ
มันเป็นยังไง
ขับรถส่งของก็ได้เดือนละหมื่นกว่าบาทครับส่วนสิฮอดเดือนก็กินเบิด ก็ดีครับ
กลับมาที่บ้านเดี๋ยวเสีย
ครับ
เดี๋ยวผมจะเฮ็ดต้มยำปลานิลสู่กิน
ครับผม
นี่เอากามออกสิ แล้วเอาตะเหนียวมันได้ วิธีแล่ปลาเบิ่ง เบิ่งไว้ มันจังขาว นะครับกิน แล้วปลากระสุกเร็ว น้ำต้องเดือดจะเอาปลาลง สิว่าข้าว
ครับ
แล้วก็บ่ต้องคนมันหลาย อืมแล้วเอาสิ อืมวิธีแล่ปลา
นี่ก็ต้องคมครับ
มันก็ต้องคม จำไว้ได้
ครับ
เฮ็ดสู่ลูกสู่เมียกินจังบ่ยาก เขาเป็นผู้ชายเขาต้องเฮ็ดกับข้าวให้ได้บ่แม่นสิ
ครับผม
ไปถ่ากินกับเมียบ่ยัง ไปเฮ็ดซอยกัน
ผมเอาไปในเชฟนี่ครับเป็นตัวอย่างครับ
นี่เห็นว่านี่เห็นว่าแบบนี้
อืม
นะ กดลงไปเล็กน้อย
ขาววัวๆเลยนะครับเนี่ยปลา
การต้มยำปลาใส่เกลือ
อืม
หนึ่งเพิ่มความนัวสอง
ครับ
ดับกลิ่นคาว เออเขาบ่ต้องใส่น้ำปลาอย่างไรเขามีเกลือเพราะว่า ในโบราณเนี่ยเขาจะใส่เกลือ ในการประกอบอาหาร หรือพวกปลาแดกนี่ก็ว่าไป
เกลือปลาแดกนะครับเนาะ
เกลือปลาแดก พอเขาใส่เกลือแล้วเขาจะใส่หลายปลาแดกมันจะเข้ม หลังจากนั้นเฮ็ดจังไดผมว่ากดจักหน่อยกดลงจักหน่อย จะเฮ็ดแห้งเนื้อปลามันสิมุนแล้วก็เนื้อปลามันจะเละมันจะคาวเอาแค่พอนี้ ปลาหมอปิดไว้ปั๊บเลย ร้อยน้ำเดือดปลาสุกจังมาซีเบิง ตอนนั้น
ครับผม
น้ำมะนาวเขาใส่ที่หลัง
อืม
น้ำมะนาวบ้านสวนรสเด็ดครับมะนาวสด สนใจนะครับสั่งซื้อได้ ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับมะนาวแป้นดำเนินจากราชบุรีครับ จากบ้านสวนรสเด็ดครับมะนาวสด นี่แหละที่ใส่ ต้มยำปลา ว่าแล้วใส่เลย เขากะเอา จะใส่หลาย กะเอาประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะถือไว้
โอ้หอมเลยครับ
มะนาวบ้านสวนรสเด็ด
หอมหอม ปิ้งกัน
ปลาเริ่มสุกแล้ว
อืม
มะนาวบ้านสวนรสเด็ด น้ำมะนาวสดครับ เป็นมะนาวแป้นครับจากราชบุรี น้องมาเลยครับนี่บรรจุเป็นถุงเป็นขวด อันนี้ผมใส่มาตั้งแต่สมัยผมเป็นงานอยู่กรุงเทพครับ จากกับเจ้าของเป็นเป็นการส่วนตัว นะครับเจ้าของมะนาว ส่วนบ้านสวนรสเด็ดเนี่ยครับมะนาวสดเนี่ยเพิ่นรู้จักกับผมมาก่อนสมัยผมเป็นเชฟอยู่โรงแรมอยู่กรุงเทพนะครับเคยสั่งน้ำมะนาวเพิ่นใส่นะครับ มาผมกลับมาอยู่บ้าน ก็เลยลองออกมาใส่อีก เดี๋ยวถ้าไปกินข้าวสวย
ครับ ตำหุ้งจังน้อยนะครับ
ปื๊ด กำหูมาปื๊ดเนื้อเนื้อปลาแล้วไงมันเจ๊
โอ้
สาธุคนเนี่ย